สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวคราวกับน้องๆเบมอนแบบรัวๆเลยค่ะ แอดก็เริ่มจากใน YouTube ก่อนเมื่อ Bad Rap เอ็ม วี มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวบน YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กรี๊ดมากรักที่สุด แบบนี้มีหวังครบ สองร้อย ล้านวิวก่อนปล่อยเพลงใหม่ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้แน่ๆค่ะ และล่าสุด Baby Monsters Official YouTube Channel ก็มียอดผู้ติดตามทะลุ สี่จุดหนึ่ง ล้าน subscribers ไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยยอดโพสต์วิดีโอทั้งหมดในช่องที่มีถึง เก้าสิบเก้า วิดีโอ เพื่อนๆลองเม้นต์มาเดาดูสิว่าวิดีโอที่ หนึ่งร้อย จะเป็นวิดีโออะไร แล้วพวกเรามาล้อลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะส่วนเพลง Dangerously Cover Clean Version by AHYEON บนช่องเบมอนนั้นก็มียอดวิวครบ สามสิบหก ล้านวิวแล้วค่ะ และมียอดไลค์อยู่ที่ หกจุดเจ็ด แสนไลค์ โอ้โห AHYEON สุดยอดเลย นี่ขนาดอยู่เฉยๆยังปังได้ขนาดนี้เฮียนี่เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับใน Spotify Baby Monster ก็มี New Peak ยอดผู้ชมรายเดือนทะลุ สี่จุดหก ล้าน Monthly Listeners บน Spotify แล้วค่ะ ยูฮูและความเคลื่อนไหวอื่นๆของน้องๆเบมอนแต่ละคนมีดังนี้ เมื่อวานนี้น้องชิกิต้าไปทำบุญร่วมกับครอบครัวและเพื่อนๆค่ะ น้องชิกิต้าสวยน่ารักออร่ามากเลย นี่ขนาดรูปไม่ชัดนะเนี่ย พี่คอปเปอร์ก็หล่อมากพอมัมมี่มิงก็น่ารักหน้าเด็กตลอดตลอด แอดก็ขอให้ผลบุญดลบันดาลส่งผลให้น้องชิกิต้าดังๆปังๆสุดยอดเลยนะคะ แล้วเมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมาวันที่หนึ่งมกราก็มีภาพโปรเจกต์ฉลองเดบิวต์ของน้องภริตาจากแฟนๆบนจอ Red Eye แถวย่านเมียงดงโซล South Korea ค่ะหูยน้องภริตาเป็นเบมอนที่มีแฟนคลับรักและ support เยอะมากเลยนะคะ ว้าวมากยินดีด้วยนะคะคนเก่ง ส่วน ASA ก็มีภาพใหม่ปล่อยออกมาด้วยค่ะ ASA in black สวยมาก ASA เป็นคนหนึ่งเลยที่มีสไตล์เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยนะคะ Vibe ดี taste ดีขนาดนี้ ลองนึกภาพ ASA มี ไอ จี เป็นของตัวเองสิเพื่อนๆ มันจะเลิศขนาดไหน ไม่อยากจะคิด ลองเปิดสักนิดไหมคะ ASA และนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวของน้องๆเบมอนในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเม้นต์มาจ้าเลยใต้คลิปนี้ Bad Rap จะ สองร้อย ล้านวิวก่อนปล่อยเพลงใหม่ไหมยังไงว่า แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีกันทุกคนเลย รักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย